พร้อมแล้ว
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
กลัวไหม
ไม่กลัว
มองกล้องดิหันมาอย่างงี้ จับได้เปล่าจับได้เปล่า
จับได้
ไปครับ ปล่อยแล้วผมกดแล้ว
ไปเลยพี่ชัน
เลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
รอบนี้เล่นกับน้อง
โอ้
เอาแรงๆวะเอาแรงๆวะ
เอาแรงแรง
แรงพอไหม
ว้าว
แรงพอไหม
ได้อยู่นะเนี่ยว้าว เจ้าก็ โอ้
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยคิวแม่งยาวเลยว่ะ
ไปเลยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะล่วง
คิวแม่งยาวเลยว่ะ โหไม่มันเลยอย่างเงี้ย
ก็ไม่มันเลย
เออ วิ่งยาวเลย
ไม่มันเลยอ่ะ
รถติดครับการจราจรติดขัด ให้เขาไปก่อนจะได้ลงแรงๆ ไปรีบไปเลยรีบไปรีบไป
ไปไปไป
ไปต่อ
โอ้โห
มันไม่แรงอ่ะพี่อยากให้มันเว้นระยะหน่อย ไปต่อ ต้องแรงๆมันต้องแรง
ต้องแรงมันจะได้เป็นมัน
ไป <laughs> ต้องงี้อ่ะโอ้โหเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้นะ
พี่จะไปเจ้าตีนขาทำไม
เอ้ยเอาดิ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 
อันนี้
<laughs>
โอ้ย
เป็นไง สนุกไหม
สนุก
โอ้โหเสียจังหวะเลยนะเมื่อกี้
ใช่
เซ็งเลย ไม่งั้นไหลต่อยาวๆเลยนะ
ใช่
โอ้ ต้องมาเบรก โอเคครับ รอบ